ม้ากัณฐกะ คือหนึ่งในสัตตสหชาติทั้งเจ็ด ที่เกิดในวันและเวลาเดียวกันกับเจ้าชายสิทธัตถะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอเชิญรับฟังได้เลยครับผม ม้ากัณฐกะ คือม้าสีขาวสง่างาม ผู้เปี่ยมด้วยความจงรักภักดี เป็นหนึ่งในสัตตสหชาติ ที่เกิดพร้อมวันและเวลาเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะ ณ กรุงกบิลพัส มันไม่ใช่ม้าธรรมดา หากเป็นม้าคู่บุญที่ผูกพันกับพระโพธิสัตว์ มาตลอดชีวิตในราชสำนัก คืนหนึ่ง ณ พระราชวังอันเงียบสงัด เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงตระหนักถึงความทุกข์ ความแก่ ความเจ็บ และความตาย พระองค์ตัดสินพระทัยออกแสวงหาหนทางหลุดพ้น ม้ากัณฐกะรับรู้เจตนานั้นอย่างลึกซึ้ง มันยอมให้พระองค์ทรงขึ้นหลัง โดยมีนายชนะตามเสด็จ ทั้งสามมุ่งหน้าสู่ความมืดของราตรี ตลอดเส้นทาง ม้ากัณฐกะก้าวเดินอย่างแผ่วเบา ราวกับรู้ว่าหากเกิดเสียงแม้เพียงน้อย จะทำให้ผู้คนในวังตื่นขึ้น มันอดกลั้นทั้งความกลัวและความเหนื่อยล้า จนกระทั่งถึงฝั่งแม่น้ำอโนมา อันเป็นจุดเปลี่ยนแห่งชะตากรรม ที่นั่นเจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดพระเมาลี ถอดเครื่องทรงกษัตริย์ มอบให้ชนะและตรัสลา ม้ากัณฐกะเงยหน้าขึ้น น้ำตาเอ่อคอ มันเข้าใจว่านี่คือการจากลาครั้งสุดท้าย ระหว่างม้าผู้ซื่อสัตย์กับนายผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อชนะพาม้ากลับสู่กรุงกบิลพัส ม้ากัณฐกะเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ไม่ยอมกินอาหารและตรอมใจจนสิ้นลมหายใจในไม่นาน ด้วยบุญแห่งความภักดีอันบริสุทธิ์ ม้ากัณฐกะได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดุสิต คือสวรรค์ชั้นที่สี่ที่เต็มไปด้วยความสุขสงบ เป็นที่สถิตของเหล่าพระบรมโพธิสัตว์ที่กำลังบำเพ็ญบารมี เพื่อรอวันที่จะตรัสรู้ เรื่องราวของม้ากัณฐกะสอนให้เรารู้ว่า แม้มิใช่มนุษย์ หากมีใจบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์และเสียสละ ก็ย่อมถึงซึ่งบุญอันยิ่งใหญ่ได้ ถ้าคุณผู้ฟังชื่นชอบในคลิปนี้ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ